สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาถักสายตัวนี้กันนะคะก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะมือใหม่ก็หัดถักได้นะคะอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะจะเป็นเชือกร่ม2สีนะคะจะเป็นสีเขียวกับสีฟ้า สีเดียวใช้ได้ไหมใช้ได้นะคะแต่ว่าลายเขาจะไม่ขึ้นเด่นแบบนี้ นะคะถ้าเราใช้เป็น2สี ลายเขาจะขึ้นแบบนี้นะคะ สีนะคะมีสีไหนให้ใช้สีนั้นชอบสีไหนก็ให้ใช้สีนั้นนะคะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือห่วง ตะขอก้ามปูนะคะ ให้เลือกขนาดที่ ขนาดห่วงตรงนี้นะ ที่เข้ากับลายสายขนาดของสายนะคะขนาดของสายที่เราจะถักนะ ถ้าสายใหญ่ เราก็เลือกตัวห่วงเนี่ยให้ใหญ่กว่านี้แต่ตัวนี้เราขึ้น ห่วงไม่กี่ห่วงนะคะก็ให้ใช้ ตะขอก้ามปูตัวเล็กนะคะขนาดนี้ นะคะถ้าไม่มีใช้ห่วงตัวนี้ได้นะคะแล้วก็ห่วงกลมได้นะคะแล้วแต่เราจะนำมาเลือกใช้หรือเราจะถัก ติดกระเป๋าเลยก็ได้นะคะถ้าติดกระเป๋านะให้เราถักโซ่3ก่อนนะคะ แล้วก็ถัก 2x นะคะตรงนั้นนะในคลิปนี้พี่นางไม่ได้พาทำตรงนั้นนะก็คือเราถักใส่ห่วงเลยนะคะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือเข็ม ใช้ 3/0 ก็ได้ 4/0 ก็ได้นะคะ ให้เลือกใช้เข็ม ที่สามารถควักไหมหรือเชือกได้หมดนะคะ ถ้าเป็นตัวที่ใหญ่กว่านี้ แล้วใช้ไหมตัวนี้หรือเชือกตัวนี้นะคะจะทำให้งานหลวม นะคะถ้า เส้นเล็กหัวใหญ่ นะคะงานก็จะหลวม นะคะถ้าเป็นเส้นใหญ่แล้วหัวเล็ก จะทำให้เราควักงานไม่หมดนะคะ ก็ให้เลือกดู นะคะว่าเราจะใช้ขนาดไหน อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือกรรไกรนะคะกรรไกร อุปกรณ์มีแค่นี้ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มงานกัน เริ่มงานนะคะเราจะใช้เข็มนะคะสอดเข้าไปที่ห่วงตัวก้ามปูนะคะแล้วก็ปลายเชือกนะคะเราจะเหลือนะคะเหลือเผื่อเก็บ นะคะให้เราพันหัวเข็ม1ครั้งสอดเข้ามา ล็อกด้วยโซ่1พอล็อกด้วยโซ่1นะคะให้เราเก็บปลายไหมหรือปลายเชือกเข้าไปด้วยนะตอนเราถักนะคะ ให้เราถัก X นะคะหรือ single crochet นะคะ2ครั้ง ลงในห่วงตัวก้ามปูนะคะ ก็ตัวนี้เป็นตัวแรก ต่อไปนะคะเป็นตัวที่2หลังจากนั้นนะคะให้เราพลิกชิ้นงาน พอพลิกชิ้นงานเสร็จแล้วนะคะเข็มสอดเข้าไปที่หลักแรกตรงนี้ ควักเชือกนะคะเข้ามามี2ห่วง หลักถัดไปสอดเข้าไปนะคะ ตรงนี้แน่นนิดนึงนะเพราะว่าพี่นางดึงตัวนี้ไว้แล้วนะ ควักมานะคะเป็นห่วงที่3นะ เป็น3ห่วงนะคะ พอ3ห่วงเสร็จแล้วปล่อยสีฟ้าลงนะคะหยิบสีเขียวขึ้นมา ปลายเชือกนะคะเหลือไว้เผื่อเก็บเหมือนเดิม ห่วงตรงนี้นะคะเวลาเราจะถักสีถัดไปนะให้เราจับตรงนี้ไว้นะคะแน่นๆนิดนึงนะคะเพื่อไม่ให้ห่วงเขาหลุดนะ เหลือ1ห่วงนะคะควักสีเขียวเข้ามา ถัดไป เข็มนะคะสอดที่ห่วงสีฟ้านะคะควักสีเขียวเข้ามา มี2เข็มนะคะสอดเข้าไปที่ห่วงสีฟ้า ควักสีเขียวเข้ามามี3นะคะ มี3เสร็จแล้ว ปล่อยสีเขียวลง หยิบสีฟ้าขึ้นมานะคะ พอเอาสีฟ้าขึ้นมาจับเหมือนเดิมนะคะใช้ นิ้วนะคะทั้ง2นิ้วจับไว้ เข็มนะคะ จะเหลือห่วงแค่ห่วงเดียว ควักสีฟ้าเข้ามา ผ่านห่วงแรกนะคะต่อไปห่วงที่2ควักสีฟ้าเข้ามา มี2ห่วงแล้วนะต่อไปนะคะสอดเข้าไปควักเข้ามา มี3ห่วง3ห่วงเสร็จแล้วปล่อยสีฟ้าลง สีเขียวขึ้นนะคะสีเขียวขึ้น จับเหมือนเดิมนะคะ ปลด2ห่วงตรงนี้ให้เหลือห่วงเดียว ควักสีเขียวเข้ามาห่วงที่1สอดเข้าไปในห่วงสีฟ้า ควักสีเขียวขึ้นมาเป็นห่วงที่2สอดเข้าไปนะคะควักสีเขียวเข้ามาเป็นห่วงที่3นะคะลายนี้ไม่ยากนะ ง่ายๆนะคะพอเราถักไปได้ ยาวๆนะคะด้านหลังเขาจะ ตัวเขานะคะจะหดเข้าหากันแล้วก็จะเป็นทรงกลมไปเองนะคะ ถักแบบนี้นะให้ได้ ตามความยาวที่เราต้องการเลยนะคะดูมาอีกหนึ่งครั้งนะเอาสีฟ้าขึ้นนะคะ จับไว้นะคะ ควักสีฟ้านะคะเข้ามา ไม่ยากนะคะไม่ยากเลย ถ้าเป็นสีเดียวนะคะก็ จะดูแบบกลมกลืนไปหมดเลยนะคะเขาก็จะไม่เด่นแบบนี้นะไม่เด่นแบบนี้นะคะ ถ้าเราใช้สลับสีก็จะดูสวยไปอีกแบบนึงนะคะปล่อยสีฟ้าลงเอาสีเขียวขึ้น จับไว้เหมือนเดิมนะคะสอดเข้ามา สอดเข้ามาแบบนี้นะคะไม่ยากนะ ถ้าลายเขาขึ้นแล้วนะคะก็จะถักง่ายขึ้น จับเหมือนเดิมนะคะสอด ตัวเชือกร่มนะคะเขาจะเป็นตัวที่ ลื่นนะคะก็ใช้แรงจับนิดนึงนะคะ สีเขียวขึ้นนะคะ ถ้าเราถักให้ลายเขาขึ้นแล้วก็จะถักง่ายขึ้น ถักได้เร็วขึ้นด้วยนะคะ สีฟ้าขึ้น นะคะ ควักสีฟ้าเข้ามา ถ้าเราจับตรงนี้ไม่แน่นนะ ห่วงตรงเนี้ยเขาจะหดลงไป จะทำให้ตัวด้ายหรือตัวเชือกตัวเนี้ย ตัวใหม่นะคะก็จะหดลงไป นะคะ จับไว้สอดเข้ามา สอดเข้ามานะคะดึงเข้ามาเลยอย่างนี้ นะคะก็ถักให้ได้ตามความยาวที่เราต้องการ นะคะเดี๋ยวมาปิดห่วงด้วยกันค่ะ พอเราได้ตามความยาวนะคะของสายกระเป๋าแล้วนะเราก็จะจบด้วยสีฟ้านะคะขึ้นสีฟ้ามาจบด้วยสีฟ้านะคะ ปลดหนึ่งนะคะปลดหนึ่ง ปลดสอง นะคะแล้วก็ปลดสอง หลังจากนั้นนะคะให้เรา ใช้ห่วงก้ามปูนะคะอีกอันหนึ่งนะคะสอดเข้าไป ที่ห่วงตรงนี้ นะคะห่วงเขาจะอยู่ในลักษณะนี้นะหลังจากนั้นนะคะล็อกด้วยโซ่หนึ่ง ต่อไปนะคะเข็ม สอดเข้าไปในห่วงก้ามปูนะคะ เราจะสอดเข้าไปที่กลางลายตรงนี้ กลางลายตัวที่สองนั่นเองนะคะตัวที่สอง ใช่ไหมเอ่ยนะคะปกติลายเขาจะมี3อันใช่ไหม1 2 1 2แล้วก็3ด้านข้างใช่ไหมคะ สอดเข้าไปกลางลายที่2ควักเข้ามา ควักยาวเลยนะลอดเข้ามาในห่วงก้ามปู จะอยู่ที่2ห่วง2ห่วงเสร็จแล้วนะคะ ล็อก ไม่ใช่ล็อกนะคะ พันหัวเข็มนะคะลอดผ่านก็คือถักเป็น X นั่นเอง หรือคอทอนะคะ ตัวที่1นะ ต่อไปนะคะเข็มสอดเข้าไปในห่วงเหมือนเดิม สอดเข้าลายสุดท้ายก็คือตรงนี้ นะคะสอดเข้าไป ควักเชือกนะคะเข้ามาลอดเข้ามาเลย เข้ามาในห่วง X ที่2นะคะ จะอยู่แบบนี้ นี่คือปิดงานนะคะปิดงานนะ ตรงนี้นะคะถ้าดูไม่ทันให้กดย้อนนะคะ เราก็คว่ำตัวก้ามปู มาอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะเราก็จะปิดงานตรงนี้เลยนะคะหลังจากนั้นตรงนี้นะคะให้เราดึงยาวเลยหรือเราจะขึ้นโซ่หนึ่งเพื่อมัดก่อนก็ได้ นะคะดึงยาวดึงยาวแล้วทีนี้ใช้กรรไกรนะคะตัดเชือกนะคะเชือกตัวนี้ ต้องตัดเผื่อไว้เก็บด้วยนะคะ ตัดนะคะแล้วก็ ดึงยาว พอเราดึงยาวเสร็จแล้วนะคะ ตัดทั้งสองเส้นนะตรงนี้พี่นางลืมตัดนะ ตัดทั้งสองเส้นตรงนี้ก็ต้องเผื่อเหมือนกันนะคะ เราจะสอดเข้าไป ตามหลังชิ้นงานตัวนี้นะคะแนะนำให้เอาไฟแช็กลนนะคะกันเขาลุยนะแต่ตัวนี้พี่นางยังไม่ได้ลนนะคะก็ให้เราไปลนนะคะก่อนที่เราจะ สอดเข้าไปตามชิ้นงานนะคะตัวนี้นะคะ ใช้เข็ม ตัวนี้เป็นตัวช่วยก็ได้ถ้าเราไม่ใช้เข็มใหญ่นะ คะสอดเข้าไปตามชิ้นงาน พอเราสอดตามชิ้นงานเสร็จแล้วนะคะเราก็ เราค่อยลนติดก็ได้ สมมุติเราสอดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ สอด เข้ามา ด้านหลังชิ้นงานนะอย่างที่พี่นางบอกก็คือหลังชิ้นงานพอเราถักไปเรื่อยๆเนี่ย งานเขาจะหุบเข้าหากัน ขดเข้าหากันนั่นเองคือด้านหลังเนี่ยเขาจะอยู่ในลักษณะแบบนี้ นะคะอยู่ในลักษณะแบบนี้เลย พอเราสอดมาแล้วนะคะเราจะเอาสองเส้นเนี้ยผูกติดกันก็ได้นะคะผูกติดกัน พอเราผูกติดกันเสร็จแล้วนะคะ พอเราผูกติดกันเสร็จแล้วถ้าเรายังไม่มั่นใจว่าเขาอยู่หรือเปล่านะคะเราจะใช้กาวหยอดด้วยก็ได้หรือว่าเราจะใช้ ตัวไฟแช็กนะคะเวลาเราใช้ให้ระวังนิดนึง สมมติปลายเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะให้เรา ลนปลายนะคะแล้วเราก็แปะติดตรงนี้เลยนะคะงานเขาก็จะอยู่นะอย่างนี้นะคะ ให้เราเก็บนะคะเก็บงาน ทั้งสองด้านค่ะ หน้าตางานนะคะพอเราทำเสร็จแล้วเก็บด้านหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจะออกมาประมาณนี้นะคะก็ดูเก๋ไก๋ไปอีกแบบนึงนะคะ ใช้สีเดียวได้นะคะหรือว่าจะสลับสองสีก็ได้นะคะก็ ผลงานชิ้นนี้นะคะพี่นางฝากเนื้อฝากตัวเหมือนเดิมนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้มีคลิปต่อๆไป มานำเสนอด้วยนะคะคลิปนี้ขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ